แสงมันสะท้อน ฝากผลิตภัณฑ์นะคะ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมทีพีสกิน เซรั่มทีพีสกินนะคะ เจลล้างหน้า 1 ขวดราคาขวดละ 259 บาทนะคะ
ครับ
เจลอาบน้ำขวดละ 299 บาทค่ะ ครีมทีพีสกินนะคะ 1 กระปุก 790 บาท เซรั่มนะคะ เซรั่ม 890 บาท ชีบัตทอนพัท 1 กล่องมี 10 ซองนะคะ 590 บาทนะคะ กาแฟ TP Coffee นะคะ 1 กล่องมี 10 ซอง กาแฟกล่องละ 320 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนน้องใหม่นะคะ TP Gogo นะคะ TP Gogo 1 กล่องมี 10 ซองนะคะ 390 บาท สั่ง 2 กล่องได้ในราคา 730 บาทค่ะ ถ้าสั่งโกโก้ 3 กล่อง 1,090 บาทนะคะ ถ้านุกจำไม่ผิดนะคะ ถ้าสั่งแบบโกโก้ 2 กล่องขึ้นไปเนี่ยมีกระเป๋าแถมไปด้วยนะทุกคน แล้วก็เสื้อปู่ปาริจิตนะคะ เสื้อก็มีทั้งหมด 7 สีด้วยกันเนาะ ตัวละ 350 บาทนะคะ แอดเองก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่สนับสนุนสินค้านะคะ สั่งในนามช่อง adisornfamily นะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกท่านนะคะที่อุดหนุนนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เช่นกาแฟนะคะ ครีมหรือว่าน้องใหม่ที่มีโกโก้นะคะ ล่าสุดก็เป็นคุณจอยไมแฮร์นะคะที่เพิ่นสั่งโปรนะคะ โปรโกโก้นะคะ ให้แอดนุกกี้และแอดอดิศรนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ท่านไหนที่ทานไม่เก่งก็สั่งมาให้น้องแอดทานได้นะคะ น้องแอดนี่คือทานทุกวันใช่ไหมอดิศร
ใช่ ก็
อดิศรนี่ทานกาแฟทุกวันนะคะ
ตอนนี้กำลังหิวกาแฟอีกแล้วครับ
กาแฟชงเย็นได้นะคะทุกคน กาแฟเนี่ยของ TP Coffee นะคะ ชงได้ทั้งน้ำอุณหภูมิปกติ น้ำเย็นนะคะ น้ำร้อนนะคะ ได้หมดเลย
ครับ
ทานแล้วสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ
อันนี้ข่าวดีน้องนุกกี้นะฮะ ตะดัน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 ตันตันนะฮะ Google AdSense นะฮะน้องนุกมาถึงแล้วนะฮะพอดีมาถึงแล้วแล้วก็เจ้าตัวป่วยนะฮะ FC เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะฮะ Google มาแล้วนะฮะ AdSense นะฮะตอนนี้คุณได้เป็นพนักงานบริษัท Google แล้วนะฮะนี่นะฮะเป็นพนักงานบริษัท Google แล้วฝากชมคลิปช่องนุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวอดิศรจะเร่งทำคลิปนะฮะ ให้น้องนุกกับช่องอดิศรนะฮะก็จะมีช่องอดิศรแล้วก็ช่องนุกกี้นะฮะ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่นะฝากไปชมคลิปให้ด้วยสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ Google มาแล้วนะฮะ ลุงนุกรอมากี่ปีกี่ชาติ <chuckles>
อุ้ยรอชาตินี่แหละแอด
ชาตินี้นะฮะ
ชาติหน้าไม่เอา
ชาติหน้าไม่เอาเอาชาตินี้ชาติเดียวนะฮะ
ไม่ เอาชาตินี้ชาติเดียวเกิดเป็นคนก็ขอชาตินี้ชาติเดียว
เออ
ชาติเดียว ไม่เอาชาติหน้า
ตอนนี้ ตอนนี้น้องนุกก็เริ่มเปิดสร้างรายได้ได้แล้วโฆษณาเข้ามาตั้งนานแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่งมานะครับ
คือนุกขอไอ้ Google AdSense อะ ปีกว่าค่ะพี่ๆปกติทุกคนทำ
ครับ
YouTube เนาะ ประมาณ2ไม่เกิน3 เดือนก็น่าจะได้แล้วเพราะว่าเขาไอ้ส่งไอ้พินนะคะส่งมาจาก ต่างประเทศนะคะส่งมาจาก USA เนาะแกเนาะ
ครับ
จากสหรัฐอเมริกานะคะส่งพินมาให้เราเพื่อที่จะให้เรา เปิดสร้างรายได้นะคะ
อ่า
ประมาณนั้น
ยินดีกับน้องนุกกี้ด้วยนะฮะ
แต่ว่านุกน่ะคือขอมาแบบปีกว่าแล้วจนรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกทำแค่ช่องอดิศรอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ครับ
ถอดใจไปพักนึงแล้วยังไงก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทำไมคนอื่นเขาได้กันหมดแล้วแต่ว่าทำไมเราไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เป็นท้อใจแต่ว่าเขาบอกว่าที่ได้ช้าน่ะเพราะว่า โควิดเนาะ
ใช่สงคราม
มีโควิดสงครามเขาบอกว่าสงครามโควิดอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแล้วเขาก็แบบ เลื่อนมาเรื่อยๆหนูรู้สึกว่าหนูเนี่ยเป็น VIP มาก ปีกว่าค่ะทุกคนถ้าไม่มีใจรักหรือไม่มีความอดทนนะ คง ทำอะค่ะ ถ้าว่า จะ